โหล อ๋อโอเคจ้าแม่16กันยานี่เนาะแม่เนาะโอ้16กันยาเนาะแม่เนาะเจ้าอยากได้ชุดไทยใหม่ถ้าเจ้าอยากได้ชุดใส่ไปวัดสวยๆอยู่บ่ ถ้าเจ้าอยากได้ชุดว่ายน้ำทูพีชงามๆเซ็กซี่เซ็กซี่อยู่บ่แม่จ๋าโล แม่ตะเคียนท่านรุกขเทวดาแม่ตะเคียนเจ้าอยู่นี่อยู่บ่ เห็นแต่ชุดเจ้าเนี่ยคอยมาหาเจ้าอยู่ต้นตะเคียนนั่นจักเจ้าอยู่บ่อยู่ดอกขอเลขไว้ก็บ่เข้า1กันยาก็บ่เข้าบอกว่าสิเอาชุดไทยมาถวายให้กาเจ้าก็บ่ให้โชคก็จักสิเอาจังไดเจ้าอยากได้อีหยังเจ้าก็คือบ่บอกว่าบ่มาเข้าฝันบอกข่อยแน่ จ้าไป209 38บ่เข้าจักโต มีแต่หะมีแต่สุย ทางซ้อน09ไปเขาเลขท้าย3โตข่อยก็บ่ได้ซื้อดอกลอตเตอรี่นั่นแม่เอ้ย เจ้าอยู่ทางใดถ้าเจ้าอยู่ศาลหน้าเฮือนข่อยซั่นบ่ถ้าอยู่นี่อยู่บ่ โล โอ้สัญญาณบ่ดีเนาะ อยู่บ่เนาะแม่เอ้ย เออให้โชคลูกหลานแน่แม่เอ้ยลูกมาขอโชคขอลาภเจ้าอยากได้ชุดไทยใหม่ถ้าเจ้าอยากได้ชุดใส่ไปวัดสวยๆอยู่บ่ ถ้าเจ้าอยากได้ชุดว่ายน้ำทูพีชงามๆเซ็กซี่เซ็กซี่อยู่บ่แม่จ๋าอยากกินลาบก้อยอยากกินต้มแซ่บอิหยังก็บอกมามาเข้าฝันบอกลูกเด้อแม่เอ้ยท่านรุกขเทวดามาบอกลูกบอกหลานให้ลูกหลานได้มีโชคแน่จ้าเทวดาเอ้ย ฮัลโหล อ๋อโอเคจ้าแม่16กันยานี่เนาะแม่เนาะโอ้16กันยาเนาะแม่เนาะจ้าจ้าลูกสิรอเด้อแม่เด้อเดี๋ยวลูกสิเอาน้ำแดงเอาของมาถวายให้ก่อนก็ได้ไกลๆฮอดมื้อเนาะแม่เนาะจ้า16กันยาจ้าแม่จ้าขอบพระคุณหลายๆฮักแม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะลูกหลานขอขมานะคะมาทำคลิปทำอะไรก็อย่าไปว่าลูกหลานเด้อสาธุ